สองวงเงินรวมกันแกะเลยครับ15 Pro Max 15ครับ คนละตัวนะ
โอ้ยหนูต้องเก็บตรงไหนอ่ะ
<laughs> แกะตรงนั้นแหละสีเขียวๆนั่นแหละดึงได้เลยครับ อันนี้ 15 Pro Max Natural Titanium นะครับ โอเค อันนั้นเป็น 15 สีเขียวนะครับ อ่ะหมุนเลยหมุนเลย โอเค อันนี้สีเขียวครับ อ่ะคืนบัตรประชาชน มาจากไหนเนี่ยครับ
มาจากบางนา
บางนาค่ะกรุงเทพนี่แหละค่ะ
บางนา โอเคครับ โอเคครับ Apple ID
มี
มีเอามา เอาเครื่องมาเลย เดี๋ยวย้ายข้อมูลเลยไหม
ย้าย
ย้ายเลยเดี๋ยวจะไปย้ายบ้าน
ย้ายเลยก็ได้
เอาย้ายเลยนะ โอเคครับ
ลุ้นหนักมากไปเช็คที่อื่นแล้วไม่ผ่าน จากพนักมาแปดริ้วจับได้ iPhone 15 Pro แสนดีใจเครื่องเก่าไม่ไหวแล้วรับเครื่องใหม่สมใจที่ใช้โฟนฉันแค่ปิดไหมคะ เชิญที่ร้านเลยค่ะพกบัตรมาด้วยนะ5 นาทีรู้ผลที อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน iPhone ฟรีดาวน์ผ่อนมือถือแปดริ้วฟรีดาวน์ iPhone เดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว